ชั้นสูง สาขาการบัญชี จากสถาบันวิทยาลัยเทคนิคเริงนกทา อำเภอเริงนกทา จังหวัดยโสธรค่ะ ด้วยความรักและความมุ่งมั่น น้องน็อตได้เดินทางมาจากอำเภอเริงนกทา จังหวัดยโสธร เพื่อมาตามหาแรงเชียร์แรงใจ จากท่านคณะกรรมการ และพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกุดชุมที่เคารพรักทุกๆท่านค่ะ สุดท้ายนี้น้องน็อตขอฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวน้อยหน้ามนคนเริงนกทาคนนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะนั่นคือน้องน็อตหมายเลข1ค่ะ สาวงามจากอำเภอเลิงนกทาค่ะ ชื่อเล่นน้องเบสตี้ ส่วนสูง 175 น้ำหนัก 55 สัดส่วน 30 24 34 คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน
วันนี้เธอมาในชุดผ้าไทยนะคะสีม่วงค่ะ
ค่ะ
การปักเพชรด้วยนะคะเครื่องประดับสวย
ทางฝั่งซ้าย นะคะ เราอนุญาตให้นางงามหมุนได้ ล้มได้บนเวทีแต่อย่าล้มไปด้านล่างนะคะ นะคะเป็นสีม่วงหวานเลยทีเดียวนะคะ
กำลังลุ้นค่ะกำลัง
น้องเบตตี้ นางสาวพัสราพรชัยมงคล ปัจจุบันน้องเบตตี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ร้านเมดีไซน์เวดดิ้งอำเภอปทุมราชวงศา เป็นผู้ส่งเข้าประกวด วันนี้นะคะ น้องเบตตี้ได้มาร่วมสืบสานประเพณีบุญคุณลาน ของชาวอำเภอกุดชุมจังได้กระเรื่องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวหนองวันที่7จากเมืองอำนาจนะด้วยจ้า ขอขอบพระคุณค่ะ
ยิ้มให้จากกรรมการค่ะชุดของเธอสวยงามค่ะปักเพชรทั้งตัว
สวยมากนะคะยิ้มให้กรรมการหนึ่งกลุ่มกรรมการได้ยิ้มให้เธอด้วยนะคะ สวยสดงดงาม ธัญนันท์กุชุมนะคะส่งเข้าประกวดนะคะ
ไปฟังเสียงอันไพเราะของเธอค่ะ
สวยมาก
ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย เป็นท่านชายประสบพบโชคอำนวย เป็นท่านหญิงได้ผัวรวยทั้งใหญ่ยาวค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข3กมลรัตน์วีรพงศ์ต่อโตเองค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ผู้ส่งเข้าประกวด หลานทองธัญนันท์อำเภอกุดชุมค่ะ มื่อนี้ต่อโตดีใจร้ายค่ะได้มาร่วมงานนี้นะคะ งานปราสาทล่วงเขานะคะได้สืบทอดปราสาท ได้สืบทอดประเพณีและได้